สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมครับวันนี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆนะครับมาบอกให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับเพราะครั้งที่แล้วนะครับผมเคยนำเจ้ารถ SUV ของผมมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC SUV นะครับและปรากฏว่านะครับผลการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆเครื่องยนต์ของเจ้ารถ SUV ผมนะครับเดินราบเรียบมากขึ้นเครื่องยนต์นิ่งมากขึ้นเพราะเจ้า Castrol MAGNATEC SUV นะครับมีคุณสมบัติในเรื่องของการปกป้องเครื่องยนต์นะครับเหมือนเป็นเกราะนะปกป้องเครื่องยนต์ทันทีที่คุณสตาร์ทและปกป้องแบบไม่มีหยุดด้วยดังนั้นครับเมื่อผมได้ใช้น้ำมันเครื่องดีๆผมก็อยากบอกต่อไปให้พี่ชายผมเพราะพี่ชายผมก็ใช้รถ SUV เหมือนกันนะเขาใช้ Mazda CX8 นะครับผมก็เลยอยากจะส่งต่อความห่วงใยนี้ไปให้พี่ชายผมโดยผมนะครับจะนำเจ้า Mazda CX8 ของพี่ชายผมเนี่ยมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC SUV เหมือนกันเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการส่งต่อความห่วงใยนะพี่ชายผมกับผมเองเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาหรอกเราจะคุยกันเนี่ยผ่านโทรศัพท์ทั้งนั้นแหละไม่ค่อยได้เจอกันแต่เราก็ยังห่วงใยกันอยู่เสมอและเจ้าพี่ชายผมเนี่ยใช้รถโหดด้วยนะครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเรื่องรถยนต์นะครับหน้าที่การงานเขาก็ไม่น้อยเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลรถของเขาเท่าไหร่ละครับแค่วันธรรมดาขับรถรับส่งลูกก็หมดเวลาแล้วเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปทำงานต่างจังหวัดอีกผมก็ห่วงในเรื่องของการใช้รถของเขานะผมก็เลยอยากที่จะบอกต่อในเรื่องราวดีๆว่าเฮ้ยเอารถของคุณเนี่ยมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเจ้า Castrol MAGNATEC SUV ดีกว่าเหมือนอย่างที่ผมใช้เพราะมันเป็นความห่วงใยของผมกับพี่ชายผมครับเขาใช้รถเยอะผมก็อยากให้รถ SUV ที่เขาใช้เนี่ยครับมีประสิทธิภาพที่ดีมีสมรรถนะที่ดีเพราะเจ้า Castrol MAGNATEC SUV ครับอย่างที่ผมบอกครับเขามีคุณสมบัติที่ดีมากๆนะในเรื่องของการปกป้องเครื่องยนต์ทุกครั้งที่คุณสตาร์ทและปกป้องแบบไม่มีหยุดด้วยและเจ้า Castrol MAGNATEC นะครับไม่ได้มีเฉพาะ SUV นะครับแต่เขายังมีสำหรับรถรุ่นอื่นๆด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ทำไมน้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC นะครับจึงสามารถปกป้องเครื่องยนต์ของคุณทันทีที่สตาร์ทนะครับก็เพราะว่าเขามีโมเลกุลอัจฉริยะนะครับ Dual Lock Technology นวัตกรรมล่าสุดที่ทุกโมเลกุลพร้อมตรงเข้ายึดเกาะเป็นสนามพลังแห่งการปกป้องเพื่อปกป้องเครื่องยนต์ให้เหนือกว่าและยืดอายุเครื่องยนต์ของคุณด้วยโดยเทคโนโลยี Dual Lock นะครับจะทำหน้าที่ยึดเกาะและประสานกันเป็นชั้นฟิล์มปกป้องเครื่องยนต์ทนต่อการตัดเฉือนแม้ความร้อนสูงยึดเกาะชิ้นส่วนเครื่องยนต์ให้การปกป้องที่ไม่มีหยุดทุกครั้งที่สตาร์ทลดการสึกหรอทั้งขณะอุ่นเครื่องระหว่างการขับแบบเบรกเบรกเร่งเร่งหยุดหยุดได้ถึง 50% และให้การปกป้องที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับเพราะน้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC เนี่ยออกแบบและพัฒนามาให้เหมาะกับการขับรถในยุคปัจจุบันการทำงานของเครื่องยนต์จะทำงานไหลลื่นและลดการเกิดคราบเขม่าด้วยครับ โดยน้ำมันเครื่องคาสตรอลที่ผมจะมาเปลี่ยนให้กับพี่ชายของผมนะครับ ก็ต้องนี่ครับ Castrol MAGNATEC SUV นะครับ 5W30 ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมเคยเติมให้กับรถ SUV ของผมไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนั่นเอง เพราะ Castrol MAGNATEC SUV สูตรนี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษสำหรับรถ SUV โดยเฉพาะ เพราะรถ SUV นะครับเขามีลักษณะการทำงานที่แตกต่างจากรถทั่วไปนะเขาทำงานหนักเครื่องยนต์เนี่ยรับภาระสูงทั้งในเรื่องของการบรรทุกทั้งในเรื่องของการเดินทางนะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้า Castrol MAGNATEC SUV เนี่ยจึงเหมาะสำหรับรถ SUV อยู่แล้วนะครับ ก็นี่ขวดนี้นะครับ สูตรนี้สำหรับรถพี่ชายผมนะครับ และน้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC ที่เรียงรายอยู่หน้าผมนะครับ มีมากมายหลายสูตรนะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้า Castrol MAGNATEC ในสูตรต่างๆกันครับ และน้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC มีอยู่ด้วยกันหลายสูตรนะครับเหมาะกับรถยนต์เกือบทุกประเภทนะครับ และนี่ครับ Castrol MAGNATEC Stop Start 0W20 น้ำมันเครื่องสูตรนี้นะครับเหมาะสำหรับรถยนต์ใหม่ รองรับการใช้งานสำหรับรถยนต์ที่มีมลพิษต่ำรถยนต์รุ่นใหม่ที่ใช้เชื้อเพลิงเบนซินแก๊สโซฮอลและเชื้อเพลิงแบบแก๊ส ไม่ว่าจะเป็น NGV LPG นะครับสามารถใช้น้ำมันเครื่องสูตรนี้ได้ สามารถที่จะประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นนะครับโดยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดถึง 3.5% นะครับและที่สำคัญสามารถใช้กับรถยนต์เครื่องยนต์ไฮบริดได้ด้วย ส่วนขวดนี้นะครับคือ Castrol MAGNATEC 10W30 น้ำมันสูตรนี้พัฒนาโดยเฉพาะเพื่อรถยนต์ที่ขับในเมืองทั้งระยะใกล้และระยะไกลนะครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วคนกรุงเทพเนี่ยขับรถเบรกเบรกเร่งเร่งหยุดหยุดมากกว่า 28,000 ครั้งต่อปี เป็นอันดับ 8 ของโลกเลยทีเดียว ดังนั้นน้ำมันสูตรนี้นะครับจึงเหมาะกับเครื่องยนต์เบนซินสมัยใหม่ที่ทางศูนย์บริการแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องในสูตร SAE 5W30 และ SAE 10W30 สามารถที่จะใช้น้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC 10W30 ได้ โดยน้ำมันเครื่องสูตรนี้นะครับสามารถใช้ได้กับรถยนต์รุ่นใหม่ที่ใช้เชื้อเพลิงเบนซินแก๊สโซฮอลและเชื้อเพลิงแก๊สทั้ง NGV ทั้ง LPG ที่ติดตั้งมาจากผู้ผลิตได้เลยนะครับ โดยน้ำมันเครื่องสูตรนี้นะครับเหมาะกับรถที่เป็นกลุ่มรักครอบครัวใช้งานทั่วไปมีวินัยในการบำรุงรักษารถยนต์นะคือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาอยู่แล้วนะครับต้องการปกป้องเครื่องยนต์อย่างต่อเนื่องในทุกสไตล์และทุกสภาวะการขับขี่ครับส่วนใครที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็ไม่ต้องกังวลเพราะ Castrol นะครับมีผลิตภัณฑ์สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลอย่าง Castrol MAGNATEC Pick Up 10W30 น้ำมันสูตรนี้นะครับเหมาะกับรถปิกอัพในเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วนะเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับที่ติดตั้งเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์นะถ้าคุณต้องการให้รถของคุณเนี่ยทนทานมีการสึกหรอที่ต่ำนะครับและต้องการน้ำมันเครื่องที่มีการปกป้องสูงๆเนี่ย Castrol MAGNATEC Pick Up 10W30 ตอบโจทย์คุณแน่ๆครับและถ้าคุณเป็นรถปิกอัพรุ่นเก่าล่ะ Castrol ก็มี Castrol MAGNATEC Pick Up 15W40 ให้คุณนะน้ำมันเครื่องสูตรนี้นะครับเหมาะสำหรับรถปิกอัพเครื่องยนต์รุ่นเก่าแต่ยังต้องการรักษาสมรรถนะของเครื่องยนต์ต้องการปกป้องเครื่องยนต์ให้มีการทำงานที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นให้มีความทนทานมากขึ้นสามารถวิ่งทั้งระยะใกล้ระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ที่สำคัญนะครับต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลานะประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องก็จะสูงสุดแน่นอนเห็นไหมครับว่าคาสตรอลนะครับพร้อมดูแลรถของคุณในทุกรูปแบบในทุกเครื่องยนต์ก็ว่าได้นะครับให้คาสตรอลดูแลคุณนะครับหรือถ้าคุณรักใครนะครับแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องคาสตรอลได้เลยครับ สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับผม
เมื่อคราวที่แล้วผมเอารถ SUV ผมมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC SUV ไปแล้ว
ครับแล้วเป็นไงดีไหมครับพี่
ดีมาก
ครับผม
นะครับ เครื่องยนต์เรียบ
ครับ
เครื่องยนต์มันราบเรียบดีเวลาใช้งาน
ดีครับผม
แล้วที่เขาบอกใช่ไหมปกป้อง
ใช่
ทันทีทุกครั้งที่คุณสตาร์ทด้วย ปกป้องนานด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ผมก็เลยไปเอารถ SUV พี่ผมมาด้วย บอกเรื่องดีๆ ต่อไปที่คนที่เราห่วงใยด้วย
ก่อนที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ
ผมจะแนะนำแชมพูนะครับของคาสตอร์ครับยางเหนียว
Castrol Engine Shampoo
ใช่ครับผมตัวนี้ก็จะช่วยกำจัดคราบยางเหนียวและโคลนตะกอนของเครื่องยนต์
อ๋อเหรอ
ที่เกาะผนังในห้องเครื่องยนต์ช่วยรักษาและให้กำลังและสมรรถภาพของเครื่องยนต์ได้ดีด้วยครับผม
อ๋อคือเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีก
ใช่ครับมันชะล้างผนังห้องเผาไหม้
ก็คือทำความสะอาด
ใช่ใช่
ก่อนที่เราจะเปลี่ยน
ใช่วิธีการเปลี่ยนนะฮะเราก็เอา engine shampoo ตัวนี้เทเข้าไปในห้องเครื่องยนต์
ก็คือน้ำมันเครื่องเดิม
ครับเครื่องเดิมก่อนเอาเทเข้าไปก่อนแล้วก็สตาร์ทเครื่องประมาณสัก10
เทเข้าไปก่อนอ๋อ
นาทีชะล้างสิ่งสกปรกผนังห้องเครื่องยนต์อะไรเงี้ยครับผม
ครับ อ๋อ
แล้วก็สักพักเราก็ถ่ายออกมา
อ๋อก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออก
ใช่ครับผม
แล้วก็ถึงจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไป
ใช่ก็เปลี่ยนกรองด้วยนะต้องเปลี่ยนกรองเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปเพราะว่าเครื่องยนต์เวลาใช้ไปนานๆจะมีคราบเขม่า
อ๋อ อันแน่นอน
จะมียางเหนียวมีโคลนมีอะไรของมันอยู่ในนั้นตัวนี้ช่วยได้เยอะครับผมเพิ่มสมรรถภาพของเครื่องยนต์
อ๋อ แล้วอย่างนี้ครับเฮียเทคโนโลยีเขามายังไงเนี่ยตัวนี้
เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่นเลยครับ
นะ
ครับผม
โอ้ไม่ขี้เหร่นะไหนผมดูหน่อย
ครับ ครับ
ขวดเขินมันก็ดูดีนะเนี่ย
ครับผม
ใช้เวลา10 กว่านาทีเนาะ
ครับผม
ทำความสะอาดเครื่องยนต์งั้นผมรบกวนเฮีย
ใช่ ครับ
นะครับ
ได้ครับเดี๋ยว
ใส่เจ้าตัวนี้ไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ได้ ได้ครับคุณยินดีครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับเฮียครับขอบคุณครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับรถของพี่ชายผมนะครับกับ Castrol MAGNATEC SUV และวันนี้นะครับน่าสนใจมากๆกับแคมเปญของ Castrol นะครับ Castrol ดูแลเพราะว่ารักนะครับเราสามารถส่งต่อความห่วงใยนะครับผ่านเจ้าน้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC ได้นะเพราะในวันนี้เนี่ยความห่วงใยเราพูดกันแต่คำพูดเราไม่ได้แสดงออกถึงการกระทำนะครับ Castrol MAGNATEC นะครับน้ำมันเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นตัวแทนความห่วงใยของคุณนะคุณห่วงใยใครคุณห่วงใยคนที่คุณรักในแบบไหนลองเปลี่ยนมาเป็นการแสดงออกในแบบของผมดีกว่า เอารถของเขามานะครับมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เพื่อให้รถของเขานะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะเจ้าน้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่คลิปที่แล้วและคลิปนี้ว่าเขามีเทคโนโลยีที่ปกป้องเครื่องยนต์ทันทีที่คุณสตาร์ทและปกป้องอยู่ตลอดเวลาด้วย เมื่อรถยนต์ของคนที่คุณรักนะครับมีประสิทธิภาพที่ดีทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นคือการแสดงออกของเราที่มีต่อคนที่เรารักคนที่เราห่วงใยครับและแคมเปญ Castrol ดูแลเพราะว่ารักเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเขามีรายละเอียดการร่วมสนุกมากมายนะมีระยะเวลาในการร่วมสนุกด้วย และรายละเอียดแคมเปญนี้เป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ สำหรับรายละเอียดแคมเปญดูแลเพราะว่ารักกับคาสตอลเนี่ยนะครับให้คาสตอลดูแลคุณคาสตอลชวนทุกคนมาดูแลรถเพียงจองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการมาตรฐานคาสตอลใกล้บ้านคุณนะครับรับไปเลยนะสิทธิพิเศษสูงสุดกว่า 6 รายการ แต่มีข้อแม้นะครับศูนย์บริการมาตรฐานคาสตอลเนี่ยจะต้องเป็นสาขาที่ร่วมรายการนี้เท่านั้น และจำนวนสิทธิพิเศษฟรีเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับประเภทสินค้าด้วยนะ ถ้าแฟนๆ autolifethailand.tv นะครับท่านใดนะครับสนใจที่จะจองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคาสตอลนะครับสามารถที่จะสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 15 พฤษภาคม 2564 นะ แต่นะครับระยะเวลาในการไปใช้บริการนะ 15 มีนาคมจนถึง 15 มิถุนายน 2564 เลยทีเดียว และการจองนะครับทำได้ไม่ยากเลยครับ เพียงกดเข้าลิงก์ผ่านไลน์ Castrolthailand กดปุ่มเข้ารับบริการ กรอกรายละเอียดนะครับ เลือกสินค้าวันเวลาและสาขาที่ต้องการเข้าใช้บริการ รอรับ message นะครับยืนยันจากทางร้านนะ เมื่อได้รับการยืนยันแล้ว สามารถเข้าไปใช้บริการได้ตามวันเวลาและสาขาที่เลือกได้เลยครับ หรือลุ้นเป็นผู้โชคดี 20 ท่าน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคาสตอลฟรี เพียงเข้าไปใช้ IG Filter นะ ดูแลเพราะว่ารัก พร้อมคนที่คุณอยากดูแลนะครับ และแท็ก IG @CastrolThailand นะครับ และ Hashtag นะครับ ดูแลเพราะว่ารัก Hashtag ให้คาสตอลดูแลคุณ Hashtag รักใครให้ใช้คาสตอล Hashtag Castrol Magnatec นะครับ เริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมจนถึง 15 เมษายน 2564 นี้นะครับ ประกาศรายชื่อผู้ชนะ 20 ท่านนะครับ วันที่ 19 เมษายน 2564 นะครับ เวลา 18 นาฬิกาทาง IG @CastrolThailand ครับ และนี่นะครับคือความห่วงใยของผมที่แสดงออกกับพี่ชายของผมนะ ด้วยการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Castrol MAGNATEC SUV ให้กับรถของเขา พี่ชายผมก็สามารถใช้รถคันนี้ไปได้ยาวๆครับ กับประสิทธิภาพเครื่องยนต์ที่ดีมากขึ้น ความปลอดภัยเขามีมากขึ้นแน่ๆครับ ความทนทานของเครื่องยนต์ก็ดีมากขึ้น และนี่คือการบอกรักบอกความห่วงใยของผมในสไตล์ของ autolifethailand.tv ครับ และท่านผู้ชมนะครับสามารถที่จะส่งต่อความห่วงใยในแบบของผมได้เหมือนกันนะ กับแคมเปญของ Castrol นะครับ Castrol ดูแลเพราะว่ารักนะครับ ร่วมกิจกรรมนี้ได้ร่วมแคมเปญนี้ได้ครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย และ autolifethailand.tv นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ